ค่ะวันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักเหล็กเส้นกันคร่าวๆเหล็กเส้นที่ร้านเราจะเก็บเหล็กเส้นกลมนะมีลักษณะกลมผิวเรียบลื่นชนิดที่สองคือเหล็กข้ออ้อยมีลักษณะเป็นบังเป็นปล้องค่ะ เหล็กเส้นกลมที่ร้านเราจะเก็บเหล็กเส้นกลม6มิลกลม9มิลกลม12มิลกลม15มิลกลม19มิลและกลม25มิลค่ะ ข้ออ้อยที่ร้านเราจะเก็บข้ออ้อย12มิล16มิล20มิลและ25มิลค่ะ ขนส่งง่ายจะเก็บสะดวกแต่เป็นเหล็กตรงอะจะลำบากต่อการขนส่งแล้วก็ชี้เก็บเนี่ยจะลำบากนิดนึงค่ะเพราะมันยาว วิธีการดูแลรักษาแนะนำให้เก็บในที่ร่มไม่โดนน้ำไม่โดนฝนนะคะ อย่าลืมบอกไปว่าที่ร้านน่ะเหล็กเส้นกลมเหล็กข้ออ้อยมีมอกมี MT สามารถขอเอกสารจากน้องๆพนักงานค่ายเพื่ออนุมัติหน้างานนั้นๆได้ค่ะ